สวัสดีครับทุกคนผม PROFESSOR จาก Tasanook ยี่สิบสี่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวของมิตรภาพที่แท้จริง มิตรภาพที่ไม่ใช่แค่การมีเพื่อนเยอะๆแต่เป็นการมีเพื่อนที่ซื่อสัตย์พูดความจริง และรักกันจริงๆ ลองคิดดูครับเพื่อนที่แท้จริงคือคนที่คุณสามารถพูดทุกอย่างได้ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน หรือกลัวว่าจะเสียเพื่อนคนเหล่านี้ ไม่เพียงแต่สร้างรอยยิ้มให้คุณแต่ยังช่วยให้คุณเติบโตเข้าใจตัวเอง และเรียนรู้คุณค่าของชีวิตมากขึ้น ในคลิปนี้เราจะย้อนฟังคำพูดของเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณที่เคยให้สัมภาษณ์กับวูดดี้วุฒิธร และเราจะมาเรียนรู้ว่าทำไมความจริงใจ และความรักในมิตรภาพจึงสำคัญมากกว่าปริมาณเพื่อน ถ้าคุณอยากรู้ว่ามิตรภาพที่แท้จริงเป็นแบบไหน และอยากเข้าใจวิธีสร้างเพื่อนที่คุณสามารถไว้ใจได้จริงๆ คลิปนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาด มาถึงส่วนสำคัญของเรื่องราวมิตรภาพในแบบของเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณไม่ได้หมายถึงจำนวนเพื่อนเยอะๆหรือความนิยมแต่เป็นความจริงใจความซื่อสัตย์และความรักที่แท้จริงระหว่างเพื่อน เธอพูดชัดเจนว่าเพื่อนที่ดีคือคนที่ไม่เฟกพูดความจริง และพร้อมเตือนเราเมื่อเราทำผิดการคบเพื่อนแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันต้องการทั้งความกล้าและความเข้าใจเพื่อนที่แท้จริงจะไม่เพียงแต่รับฟังเราแต่ยังช่วยให้เราเติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เจนี่ยังเน้นว่ามิตรภาพไม่จำเป็นต้องมีปริมาณมาก แต่ควรมีคุณภาพที่แท้จริง เพื่อนแท้คือคนที่คุณสามารถพูดทุกเรื่องได้ โดยไม่ต้องปิดบังหรือกลัวว่าจะเสียความสัมพันธ์ เพราะความรักและความจริงใจคือสิ่งที่ทำให้มิตรภาพยืนยาว เจนี่เน้นว่าจำนวนเพื่อนไม่ได้วัดค่ามิตรภาพเพื่อนแท้ไม่ได้อยู่ที่มีเยอะๆแต่เป็นคนที่คุณสามารถพูดความจริงกับเขาได้และรับความจริงจากเขาได้เช่นกัน ลองจินตนาการว่าคุณมีเพื่อน ยี่สิบ คนแต่ในใจลึกๆคุณไม่สามารถเปิดใจหรือพูดทุกเรื่องได้กับใครสักคนการมีเพื่อนจำนวนมากแต่ขาดความจริงใจกลับทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวกลางฝูงชนในทางตรงข้ามเพื่อนเพียงไม่กี่คนที่เข้าใจเราและพร้อมจะเตือนเราเมื่อเราทำผิดจะช่วยให้เราเติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเดิม มิตรภาพที่แท้จริงต้องการความกล้าและความซื่อสัตย์ การคบเพื่อนแบบคุณภาพสูงช่วยลดความเครียดและสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ แสดงให้เห็นว่าชีวิตไม่ได้วัดค่าด้วยจำนวนเพื่อนแต่ด้วยความลึกของความสัมพันธ์ เจนี่พูดถึงความสำคัญของการสื่อสารตรงไปตรงมาเธอบอกว่า หากเพื่อนทำอะไรที่คุณไม่ชอบคุณต้องพูดออกมาเช่น ฉันไม่ชอบแบบนี้ หรือ อย่าทำอย่างนี้นะ เพื่อนแท้จะเข้าใจและไม่ถือโทษ การพูดความจริงไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องใช้ความกล้าและความไว้วางใจ การเตือนกันด้วยความจริงใจ เป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัย ในมิตรภาพที่ทั้งสองฝ่ายสามารถเปิดใจ และพัฒนาตัวเองได้ สื่อสารตรงไปตรงมาลดความเข้าใจผิดและสร้างความไว้วางใจ การให้ feedback อย่างสร้างสรรค์การเติบโตส่วนบุคคลและความสัมพันธ์ แสดงให้เห็นว่ามิตรภาพไม่ใช่เพียงแค่สนุกแต่เป็นพื้นที่เรียนรู้ชีวิตร่วมกัน มิตรภาพที่แท้จริงคือการที่ทั้งสองฝ่ายเติบโตไป พร้อมกันเพื่อนแท้ไม่ได้เพียงแค่ทำให้คุณมีความสุขแต่ยังผลักดันคุณให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิม เจนี่ยกตัวอย่างว่าถ้าเพื่อนทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราต้องสามารถพูดได้และเพื่อนต้องรับฟังได้การสื่อสารแบบนี้ช่วยให้ความสัมพันธ์มั่นคง และยาวนานเพราะทั้งสองฝ่ายเรียนรู้ที่จะเคารพความรู้สึก และเข้าใจข้อจำกัดของกันและกัน การคบเพื่อนแบบนี้ช่วยสร้างความมั่นคงทางอารมณ์และจิตใจ มิตรภาพที่ดีสอนเราว่าการให้และรับความจริงใจคือการเติบโตที่แท้จริง แนะนำให้ผู้ชมสะท้อนมิตรภาพของตัวเองและประเมินคุณภาพของเพื่อน จากมุมมองทางจิตวิทยาการมีเพื่อนที่พูดตรง และไม่เฟกช่วยให้เรามีความมั่นคงทางอารมณ์ เพราะเราไม่ต้องปลอมตัวหรือเก็บความรู้สึกการเปิดใจ และรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง และผู้อื่นมากขึ้น เจนี่ยังชี้ให้เห็นว่าการคบเพื่อนแบบคุณภาพ ช่วยให้เรามีความสุขที่แท้จริง และชีวิตที่สมดุล มิตรภาพแบบนี้เหมือนกระจกสะท้อนตัวตนของเรา และช่วยให้เราเติบโตเป็นคนที่มีคุณค่า และมีความเข้าใจชีวิตมากขึ้น มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดครับ นั่นคือบทเรียนและคุณค่าทางการเรียนรู้จากมิตรภาพที่แท้จริง การคบเพื่อนที่ซื่อสัตย์และไม่เฟกสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ การมีเพื่อนที่พูดตรงและตรงไปตรงมาช่วยให้เราลดความเครียด เพราะเราไม่ต้องแกล้งหรือปิดบังความรู้สึกการเปิดใจอย่างแท้จริง เป็นการฝึกความกล้าและสร้างความมั่นคงในจิตใจ การพูดความจริงและรับฟังความคิดเห็นช่วยให้เติบโต เมื่อเพื่อนเตือนเราด้วยความจริงใจเราอาจรู้สึกไม่สบายใจในตอนแรก แต่ถ้าเรารับฟังและเข้าใจนั่นคือการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มิตรภาพที่ดีคือพื้นที่เรียนรู้ที่ทำให้เราเป็นคนที่ดีกว่าเดิมทุกวัน คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ ไม่ต้องมีเพื่อนมากมายเพื่อรู้สึกอุ่นใจ แต่การมีเพื่อนที่เข้าใจและรักเราอย่างแท้จริงคือสิ่ง ที่มีค่าการคบเพื่อนแบบนี้จะยืนยาว และเต็มไปด้วยความสุข มิตรภาพเป็นกระจกสะท้อนตัวตน เพื่อนที่ดีสะท้อนตัวเราทำให้เราเห็นข้อดีและข้อเสียของตัวเอง และช่วยให้เราพัฒนาความเข้าใจทั้งตัวเอง และคนอื่น มิตรภาพที่แท้จริง จึงไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่สำคัญ สอนให้ผู้ชมรู้จักความจริงใจความกล้าและความเคารพ ชี้ให้เห็นว่าการเปิดใจและฟังคำเตือนของเพื่อนเป็นทักษะสำคัญของชีวิต ช่วยให้ผู้ชมสามารถสะท้อนและประเมินมิตรภาพของตนเอง แสดงให้เห็นว่ามิตรภาพที่แท้จริงเป็นเครื่องมือในการเติบโตส่วนบุคคลและอารมณ์ สรุปแล้วครับมิตรภาพที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของจำนวนแต่เป็นเรื่องของความจริงใจความซื่อสัตย์และความรักที่แท้จริงเพื่อนแท้คือคนที่กล้าพูดความจริงและพร้อมรับฟังเราเช่นกัน คิดดูครับว่าในชีวิตของคุณตอนนี้คุณมีมิตรภาพแบบนี้หรือยัง หรือคุณกำลังมองหาคนที่สามารถพูดตรงๆและเข้าใจคุณอย่างแท้จริงอยู่การรู้จักคุณค่าของมิตรภาพจะช่วยให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสุขและการเติบโตทางอารมณ์ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับมิตรภาพอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Tasanook ยี่สิบสี่ และกดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้รับแรงบันดาลใจนี้ด้วยครับ และถ้าคุณอยากให้ผม PROFESSOR พาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวดีๆแบบนี้อีก ในอนาคตอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณอยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรต่อไป มิตรภาพคือบทเรียนชีวิตและวันนี้คุณได้เรียนรู้แล้ว ลองนำสิ่งนี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงแล้วคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างแท้จริงครับ